สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFABET เว็บที่ดีที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้ ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นบาคาร่า เมื่อเราเปิดหน้าตาเว็บมาแล้ว เราก็คลิกที่คาสิโนสด หลังจากนั้นกดเริ่มเล่น เราจะเลือกเล่นไปที่ SA Game หรือว่าเป็น Sexy Baccarat ก็ได้แล้วแต่ท่าน แต่ในนาทีนี้ผมขอเลือกไปที่ Sexy Baccarat เริ่มต้น รอประมาณ 10-15 วิ ระบบก็จะเข้าสู่ห้องบาคาร่า เมื่อเข้ามาแล้ว เราจะทำการเลือกห้อง เราจะเล่นห้องไหนก็ได้ ตอนนี้มีอยู่ 9 ห้องนะครับ แต่สำหรับตัวผมขอเลือกไปที่ห้อง 3 เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้ว และแน่นอนครับ user ของเราอยู่ตรงไหน แน่นอนครับ ตรงนี้คือ user ของเรา ส่วนนี่คือเงินที่เรานำเข้ามาเล่น Sexy Baccarat นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีสาวสวยเต้นอยู่ แล้วจะมีฝั่ง Player หรือ Banker นะครับผม Player คือฝั่งของผู้เล่นนะครับ ส่วน Banker เป็นฝั่งของเจ้ามือนะครับผม สามารถเปลี่ยนภาษาได้ กดตรงนี้นะครับผมข้างบนนะครับ ตอนแรกจะเป็นภาษาอังกฤษ มันจะมีภาษาไทยให้เปลี่ยนอยู่นะครับผม เราก็คลิกลงไป หน้าเว็บก็ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับผม เป็นภาษาไทยอ่านออกง่าย โดยตาที่ออกนะครับผม เราสามารถดูได้มุมซ้ายข้างล่างนะครับผม ออกน้ำเงิน ออกแดง ออกแดงนี่นะครับผม จำนวนไพ่ตามที่ไพ่ออกนะฮะ ส่วนตัว T นะครับผม ตัว T แปลว่าเสมอนะครับ คือเสมอนะฮะ ตัว T ฝั่งของผู้เล่น ถ้าเราลง 50 บาท เราชนะฝั่งผู้เล่นเราก็จะได้ 50 บาทเต็มนะครับผม ส่วนฝั่งเจ้ามือ ถ้าฝั่งเจ้ามือออก เราใส่ 50 บาท เราจะได้ 47 บาท ฝั่งเจ้ามือจะหักค่าน้ำอยู่ที่ประมาณ 3 บาทนะครับ ส่วนเสมอนะฮะ ถ้าคุณแทง 50 บาท ถ้ามันออกเสมอ คุณก็จะคูณ 8 ไปเลยนะครับผม ส่วนมากแนะนำให้เล่นนะครับผม ฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินครับ ฝั่งผู้เล่นหรือฝั่งเจ้ามือนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นชิปนะฮะ เป็นชิปในการแทงนะครับผม เราสามารถปรับชิปได้นะฮะ ตั้งค่าปรับชิปได้ ว่าเราจะเล่นไม้ละเท่าไหร่ครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ส่วนตารางตรงนี้เป็นตารางออกนะฮะ ว่าไม้แรกออกแดง ไม้ 2 ออกน้ำเงิน ไม้ 3 ออกน้ำเงินนะฮะ ไม้ 4 ออกแดง คือจะออกสลับกันไปเรื่อยๆครับ เรายกตัวอย่างเช่น มาเราขอประเดิมกันก่อนครับ ขอเล่นไม้ละ 200 บาทนะฮะ ไปที่ player ก็แล้วกันครับ จะได้หรือจะเสียเรามาลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ Sexy Baccarat โต๊ะที่ 3 นะครับ บาคาร่าก็เหมือนการเล่นไพ่ป๊อก 9 นะฮะ 9 ใหญ่สุด 8 ตามหลังนะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ฝั่งเจ้ามือ ป๊อก 9 เรา0แต้มฝั่งเจ้ามือกินไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูอีกตาครับ อย่างเช่นเราขอย้ำไปที่เดิมครับ ตานี้เปิดมาแล้ว เรา0แต้ม เขา2แต้มเราต้องจั่วอีก1ใบ เปิดมาเราได้4แต้มเขาจั่วมาเขาได้0แต้มเห็นไหมครับ เราบวกแล้วครับผมไม้นี้นะครับฝากทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เราจะมีการสอนวิธีเล่นต่างๆอีกมากมายโปรดติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม